มาเล่มี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ตอบโจทย์ทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเรามาในธีมชาบูยุคโควิดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของคุณบอยพีซเมเกอร์แล้วก็คุณเจี๊ยบพิจิตตราค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยจับมือกันให้กำลังใจฝ่าวิกฤตโควิดกันมาตลอดค่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าวิกฤตโควิดเนี่ยหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ทั้งคู่ค่ะก็ยังคงยืนยันแล้วก็ฝ่าวิกฤตเปิดร้านชาบูย่านศาลายาต่อค่ะทุกคน และชาบูไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าว่าไข่ต้มชาบูของเราจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ลองชิมกันดูค่ะ เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังมีผลกระทบอย่างมากค่ะ จากสถานการณ์ตอนนี้แล้วนะคะ ไม่มีท่าทีว่าจะคลี่คลาย หลายธุรกิจค่ะ พยายามประคับประคองธุรกิจของตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงโควิดแรกๆ จนถึงตอนนี้ค่ะ บางธุรกิจเนี่ยต้องยอมปิดกิจการไป เพราะว่าสู้กับสถานการณ์โควิดที่รุนแรงขึ้นไม่ไหว ล่าสุดค่ะ บอยพีซเมเกอร์นะคะ ได้เผยข้อความสุดซึ้ง ชวนน้ำตาไหลนะคะ โดยเป็นข้อความจากพนักงานค่ะ ที่เห็นใจในธุรกิจของทั้งบอยแล้วก็เจี๊ยบ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมานั่งกินที่ร้านไม่ได้ ทำให้ยอดตก เลยขอให้ปรับลดเงินเดือนลง เพื่อแบ่งเบาภาระแล้วก็ช่วยให้ธุรกิจดำเนินไปต่อค่ะ โดยในแชทดังกล่าวนะคะ บอยพีซเมเกอร์ได้ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร รู้ว่าใจทุกคนเนี่ยอยากช่วย แต่ก็มีภาระกันทั้งนั้น ขอแค่ฝากดูแลร้าน ลูกค้าให้ดีที่สุด ตอนนี้พี่ยังไหว พร้อมกับแคปชั่น วันนี้มีข้อความจากพนักงานที่ร้านตัวเองส่งมาซึ้งเลย ส่วนทางด้านเจี๊ยบภรรยาสาวนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าน้ำตาไหลพร้อมกับรูปภาพอีโมจิ และก็เพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจทั้งบอยแล้วก็เจี๊ยบกันอย่างมากมายเลยนะคะ ส่วนทางด้านเปิ้ลนาคอนค่ะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ออกมาเปิดใจว่าจะไม่ทิ้งลูกน้องแน่นอน เปิ้ลนาคอนค่ะได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นอะไรที่ตั้งตัวไม่ติดจริงๆ ก็อย่างที่ทุกคนเนี่ยพูดไว้ ทุกคนมีหัวใจเป็นนักสู้ แว็บแรกที่ตัวเองคิดเนี่ยก็คือต้องปิดเพื่อให้ตัวเองรอด ตัวเองเนี่ยรอดแน่ แต่คนอื่นที่กอดคอกันมาสิบปีไม่น่าจะรอด เพราะฉะนั้นครอบครัวของเปิ้ลนาคอนเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจแล้วว่าคงต้องลุยต่อพร้อมๆกับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจที่จะสู้กันต่อไปค่ะ เรียกว่าเจ้าของธุรกิจอย่างบอยและเจี๊ยบแล้วก็เปิ้ลนาคอนเนี่ยน่านับถือใจมากเลยจริงๆนะคะ ที่ไม่ทิ้งลูกน้องในช่วงวิกฤตแบบนี้ คือแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองธุรกิจเนี่ยยังพอสู้ไหวนะคะ แต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยยังจัดการกับโรคระบาดนี้ไม่ได้ รับรองว่าแม้แต่ดาราที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็คงต้องยอมปิดกิจการไปตามๆกันแหละค่ะเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะก่อนจะไปนะคะ ตอนนี้ค่ะประเทศไทยเนี่ยแดดร้อนมากเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ มาเล่มีค่ะ น้ำตบนะคะที่ใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ แค่ทาลงบนมือนะคะ แล้วก็ตบตบตบแบบนี้ค่ะ หน้าก็จะได้ใสสู้กับแดดประเทศไทยได้เลยค่ะ